วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนาม โดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ อ่าโอเคสำหรับหัวข้อนี้นะคะเราจะต้องใช้สูตรในการแยกตัวประกอบ แต่ก่อนที่จะไปดูสูตรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ พาคูณพหุนามก่อนอ่าซึ่งมันก็จะเป็นที่มาของสูตรนี้ อ่าเดี๋ยวเรามา พิจารณา x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองนะคะว่ามันจะมีผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ อ่าซึ่ง อ่า x บวกสามนะคะยกกำลังสองเนี่ยมันก็หมายถึง x บวกสามคูณตัวมันเองนะคะสองชุดนี่ x บวกสามคูณ x บวกสามนะคะแล้ววิธีการหาผลคูณเราก็ ใช้การแจกแจง x มาคูณ x นะคะแล้วก็ x มาคูณสาม จากนั้นก็สามคูณ x แล้วก็เอาสามไปคูณสาม ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะมีสี่พจน์ตามลูกศรนะคะ x คูณ x ได้ x กำลังสอง x ไปคูณสามเราก็จะเขียนเป็น สาม x สามคูณ x ก็เป็น สาม x และพจน์สุดท้าย สาม สาม ก็เป็นเก้านะคะแล้วเราก็สังเกตว่าที่พจน์กลางนะคะ สาม x สามารถรวมกับ สาม x ได้ซึ่งก็จะเป็น หก x แล้วก็บวกเก้านี่คือพหุนามดีกรีสองนะคะ อ่าซึ่งมันก็คือ กำลังสองสมบูรณ์ตัวนี้แหละนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้เห็น ในส่วนของพจน์กลางนะคะว่าเลขหกเนี่ยเกิดจากอะไร หกเนี่ยเกิดจากสองเท่าของ สาม x ก็เป็นสองคูณสามแล้วก็คูณ x แบบนี้นะคะ ส่วนเลขเก้านั้นเกิดจาก สาม สาม สามคูณสามก็คือสามกำลังสองนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสังเกตตรงนี้นะคะ เอ่อเวลาเราแยกตัวประกอบเนี่ยนักเรียนสังเกตว่านะคะพจน์กลางเนี่ยเราจะต้องทำให้เป็นสองคูณอยู่กับจำนวนอะไรสักอย่างนะคะซึ่งในที่นี้สองคูณสามจากนั้นนักเรียนให้เอาเลขสามเนี่ยนะคะมาใส่ที่พจน์ท้ายแล้วก็ยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะที่มาของสูตรอ่าเราก็จะสรุปสูตรได้ว่านะคะ หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จะเท่ากับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ อ่าตัวเลขที่เรามาใช้เนี่ยมันก็จะมี เลขสามใช่ไหมตัวหนึ่งส่วนพจน์กลางเนี่ยเราก็เอาสองมาคูณสามนะคะแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ส่วนของพจน์กลางนะคะอธิบายนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคนจะงงนะคะ เเรามักจะเขียนเป็นสองหน้าหลังนะคะเราจะไม่เขียนเป็นสองหลังหน้า ตัวหน้าในที่นี้ก็หมายถึง x ใช่ไหมคะตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือเลขสามเราจะต้องเขียนเป็นตัวเลขสองตัวคูณกันนะคะแล้วค่อยใส่ x แต่เวลาท่องเนี่ยเราจะเป็นสองหน้าหลังนะคะ เอาละอีกสูตรหนึ่ง มันก็จะแตกต่างกันตรงที่พจน์กลางนะคะ จะเป็นลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง จะเขียนย่อๆสั้นๆก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง สังเกตนะคะว่ามีลบที่พจน์กลางเท่านั้น เอาละค่ะ ก็แสดงที่มาของสูตรนะคะ พอคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ โดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ กำหนดเป็น x กำลังสอง บวก สิบ x บวก ยี่สิบห้า วิธีการนะคะ เราก็จะต้องจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ ก็เป็น ตัวหน้าก็เป็น x กำลังสอง ส่วนตัวกลางเนี่ย เราจะแยกเป็น สิบ เนี่ยจะแยกเป็น สอง คูณอยู่กับ ห้า แล้วก็คูณ x นะคะ แล้วก็บวกกับตัวหลัง ตัวหลังเป็น ยี่สิบห้า พอดีเลยนะคะ ซึ่งเกิดจาก ห้า ยกกำลังสอง นักเรียนก็สังเกตว่าตัวที่สองคูณอยู่คือเลข ห้า นะคะ แล้วก็มาบวก ในส่วนของพจน์ท้ายแบบนี้จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นนะคะ มันจะแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็เป็นไปตามสูตรนะคะ ก็คือเวลาเรามายุบเขียนเนี่ย เราจะเขียนแค่ตัวหน้ากับตัวหลังเท่านั้น มาดูข้อที่สองนะคะ พหุนามที่กำหนดให้คือ x กำลังสอง ลบ สิบสอง x บวก สามสิบหก อ่า เราทำแยกตัวประกอบโดยทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นักเรียนดูที่พจน์กลางนะคะ พจน์กลางคือลบสิบสองเนี่ย เราก็แยกนะคะ เป็นสองคูณอยู่กับอะไร สอง หก สิบสอง นะคะ จากนั้นก็ ตัวที่สองคูณอยู่นะคะ เอามาบวกในพจน์ท้าย ก็จะเป็นบวกด้วยหกยกกำลังสอง ซึ่งหกกำลังสองได้สามสิบหกพอดีเลยนะคะ เราสามารถจัดรูปได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลามาเขียนนะคะ ก็เป็นหน้าลบหลังก็คือ x ลบหก ทั้งหมดกำลังสอง อ่า โอเค เรียบร้อยค่ะ ในสองตัวอย่างแรกนี้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนได้ลองใช้สูตรแบบเป๊ะๆนะคะ อ่า ใช้สูตรแบบ ง่ายๆเลย ทีนี้พอมาเป็นข้อสามเนี่ยอาจจะมีอะไรที่พิเศษ แล้วก็แตกต่างออกไปนะคะ เรามาดูกัน พหุนามข้อที่สามนะคะ x กำลังสอง ลบ สี่ x ลบ สี่ นะคะ เราจะแยกตัวประกอบโดยทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นักเรียนก็มาเน้นที่พจน์กลางนะคะ พจน์หน้าจะเป็น x กำลังสอง เลขสี่เนี่ยมันก็คือ สอง สอง เป็นสี่นะคะ สอง สอง เป็นสี่ อ่า จากนั้นนะคะ ตัวที่สองคูณอยู่เนี่ย เราก็เอามาบวกในพจน์ท้ายใช่ไหมคะ ก็บวกกับ สองกำลังสอง ทีนี้นะคะเมื่อเราเปรียบเทียบกันพหุนามทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยนะคะข้างซ้ายเป็นลบสี่แต่ข้างขวาเนี่ยมันเป็นบวกสี่ใช่ไหมสองกำลังสองเป็นสี่นะคะแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีวิธีการนิดหนึ่งนะคะ เอาล่ะตัวที่เรามาบวกเข้าเนี่ยนะคะเราทำเพื่อให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เอาล่ะทีนี้วิธีการต่อไปนะคะก็คือให้นักเรียนได้ลบสองกำลังสองออกไปนะคะนั้นสองตัวนี้เนี่ยคือตัวเดียวกันที่เราบวกเข้าแล้วเราก็ลบออกนะคะทีนี้ตัวที่เราต้องเขียนเพิ่มก็คือลบสี่ เพราะว่านี่คือพหุนามเดิม นักเรียนเปรียบเทียบซ้ายกับขวานะคะตัวสีดำเนี่ยคือพหุนามเดิมที่เขียนไว้ซ้ายขวาเท่ากันส่วนสีแดง สีแดงตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่เราเพิ่มเข้ามาเพื่อทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เมื่อเราบวกเข้าก็ต้องลบออกด้วยตัวเดียวกัน จากนั้นนะคะในวงเล็บที่เราใส่ไว้เนี่ยมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราจะมาเขียนแค่หน้าแล้วก็ลบหลังนะคะมันก็คือ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง ตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ มันก็เป็นลบสี่แล้วก็ลบสี่ ลบสี่ลบสี่นะคะตัวนี้คือ ลบแล้วลบอีกนะคะมันก็ต้องเป็นค่าลบที่มากขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นลบแปดนะคะนักเรียนอย่าไปท่องว่าลบลบเป็นบวกนะคะอันนี้ลบสี่แล้วแล้วก็ลบสี่อีกก็จะต้องติดลบมากขึ้นก็คือลบแปดนั่นเอง ในขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะสูตรที่เราจะต้องใช้ต่อไปคือ สูตรผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองนะคะจะอยู่ในรูปของอะไร อ่ามันก็จะอยู่ในรูปของ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง อ่าวิธีแยกตัวประกอบแบบนี้นะคะเราเรียนมาแล้วนะคะซึ่งครูก็ทำคลิปไว้แล้วด้วยนะคะกลับไปศึกษาเพิ่มเติมได้ อ่าทีนี้นะคะถ้าเราจะใช้เป็นผลต่างกำลังสองนั่นหมายความว่าทั้งสองพจน์นี้นะคะจะต้องยกกำลังสองด้วย อ่าพจน์หน้ายกกำลังสองแล้วเดี๋ยวเรามาจัดการแค่เลขแปดเท่านั้นนะคะว่าจะทำอย่างไร อ่าซึ่งก็ไม่ยากนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยใส่เป็นรากที่สองของแปดนะคะแล้วก็ยกกำลังสองอ่านี่คือวิธีการแปลงรูปนะคะ อ่าซึ่งรูทแปดกำลังสองเนี่ยจะมีค่าเป็นแปดนั่นเอง เอาล่ะทีนี้เราก็แยกตัวประกอบนะคะโดยใช้วิธีผลต่างกำลังสองนะคะในสเต็ปที่สองได้ก็คือแยกเป็นสองวงเล็บนะคะหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้าในที่นี้นะคะคือก้อนใหญ่ๆนี้เลยก็คือ x ลบสองนะคะ ลบตัวหลังก็คือรูทแปด จากนั้นตัวหน้านะคะคือ x ลบสองเหมือนเดิมจากนั้นก็บวกด้วยรูทแปด แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เนี่ยเราพิจารณาต่อไปนะคะ คือรูทแปดเนี่ยมันสามารถที่จะถอดรากได้ใช่ไหมคะ รูทแปดมันคือรูทของสองคูณสองคูณสอง เพราะฉะนั้นเหมือนกันสองตัวออกมาได้นะคะ ก็เป็นสอง รูทสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น เอ่อ x ลบสองลบ สองรูทสอง คูณอยู่กับ x ลบสองบวกด้วยสองรูทสอง อ่า แบบนี้นะคะ เรียกว่าจัดเสร็จแล้วนะคะ การแยกตัวประกอบก็คืออยู่ในรูปของการคูณกันสองวงเล็บ สรุปว่านะคะในข้อที่สามนี้นะคะ จะต้อง อ่า ใช้ถึงสองขั้นตอนด้วยกันนะคะ นอกจากสูตรกำลังสองสมบูรณ์แล้ว ก็จะต้องใช้สูตรของผลต่างกำลังสองด้วยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สี่ อ่า พหุนามคือ x กำลังสองบวก สาม x บวกสอง เอาละ เราจะทำเป็น วิธีนะคะ กำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องมาเน้นที่จัดรูปนะคะ ในพจน์กลาง สองคูณกับอะไรนะคะ จึงจะได้สาม สองคูณอะไร วิธีการก็คือนักเรียนก็คูณด้วยสามหารสอง แบบนี้นะคะ คูณด้วยสามส่วนสอง อ่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็นำตัวที่สองคูณอยู่เนี่ยนะคะ มา บวกแล้วก็ ยกกำลังสอง อ่ะ อยู่ในรูปนี้นะคะ อยู่ในรูปนี้ อ่ะ จากนั้นนะคะ เอ่อ เมื่อเราบวกเข้าเราก็ต้องลบออกใช่ไหม เหตุผลก็เพราะว่าในชุดนี้นะคะ มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้ว แล้วเราก็เอาตัวหลังเข้ามาบวก เพื่อทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ อ่า เมื่อใช้ประโยชน์แล้วนะคะ ก็นักเรียนต้องลบมันออกไปนะคะ ลบมันออกไป แล้วก็อย่าลืมว่านะคะ พจน์ท้ายยังมีบวกสองอยู่ด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะคะ ในวงเล็บ นักเรียนก็ยุบมาเขียนแค่หน้าบวกหลังนะคะ หน้าคือพจน์หน้าก็คือ x นะคะ หลังคือสามส่วนสอง แล้วค่อยทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ตัวที่อยู่นอกวงเล็บ อ่า สามส่วนสองยกกำลังสองนะคะ ออกมาเป็น เก้าส่วนสี่นะคะ แล้วมีลบเครื่อง เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า จากนั้นบวกสองใช่ไหมคะ ดังนั้นการที่มันจะบวกกันได้เนี่ย เดี๋ยวเราทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เอาสี่มาคูณสองเป็นแปด ส่วนเป็นสี่นะคะ ก็คือคูณสี่ทั้งเศษและส่วนกับเลขสองนั่นเอง เพื่อทำให้ส่วนเท่ากันนะคะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะได้บวกลบกันได้เนาะ ในวงเล็บนะคะก็เป็น x บวกด้วยสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง ในที่นี้เมื่อส่วนเท่ากันนะคะก็นำเศษบวกลบกันนั่นก็คือลบเก้าบวกแปดนะคะลบเก้าบวกแปดได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งนะคะหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง พอถึงขั้นตอนนี้ใช้วิธีอะไรนะคะต่อไปจะเป็นผลต่างกำลังสอง อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำพจน์ท้ายตัวนี้นะคะให้ยกกำลังสอง มันก็อยู่ในรูปของ หนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง โอเคนะคะเปลี่ยนให้ทั้งสองพจน์ยกกำลังสอง เมื่อยกกำลังสองแล้วนะคะเราก็ใช้ตามสูตรเลย อ่าก็คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ ตัวหน้าก็คืออยู่ในวงเล็บหน้านะคะ x บวกสามส่วนสอง ลบหลังก็คือลบหนึ่งส่วนสอง อีกวงเล็บหนึ่งก็เป็น x บวกสามส่วนสองบวกด้วย หนึ่งส่วนสอง อ่ะก็คำนวณต่อไปนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่ ในวงเล็บแรกนะคะสามลบหนึ่งได้สอง สองส่วนสองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนึ่ง ทันไหมเอ่ย พจน์หลังนะคะก็สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ส่วนสองก็คือสอง อ่ะโอเคก็แยกตัวประกอบได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วนักเรียนสามารถแยกตัวประกอบโดย หาสองจำนวนที่คูณกันได้ พจน์ท้ายนะคะบวกกันได้พจน์กลางก็สามารถหาได้เช่นเดียวกันแต่สำหรับโจทย์ข้อนี้นำมาเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะก็ตึงพา ขั้นตอนอาจจะยาวนิดหนึ่งนะคะ โจทย์ข้อที่ห้า สอง x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งอ่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะนักเรียนจะ สังเกตว่านะคะมันจะมีสองนะคะอยู่หน้า x กำลังสอง อ่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเราจะดึงตัวประกอบนะดึงเลขสองออกมาจากพหุนามนี้ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นสองในวงเล็บ x กำลังสอง พจน์กลางนะคะก็จะเป็น x ส่วนสอง แล้วก็ลบด้วยพจน์ท้ายก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองงั้นเวลาเราดึงสองออกนะคะก็แปลว่าเราจะต้องเอาสองหารทุกพจน์นั่นเองเอาสองหารทุกพจน์นะคะก็เลยได้หน้าตาในวงเล็บเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะในส่วนตัวที่อยู่ในวงเล็บ ก็ออกมาเป็นสอง ใส่วงเล็บใหญ่เลยนะคะ อ่าพจน์หน้าเขียนธรรมดา พจน์กลางนะคะ ต้องใส่เป็นสอง สองจะคูณอยู่กับอะไรนะคะ นักเรียนเมื่อเอาสองมาคูณตั้งแบบนี้ นักเรียนต้องเอาสองหารที่ตัวเดิม จากสัมประสิทธิ์หนึ่งส่วนสองจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ ตัวนี้นะคะมันคือหนึ่งส่วนสอง เมื่อสองไปหารอีกนะคะ มันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ และถ้านักเรียนลองตัดทอนดูนะคะ ตัดทอนดูก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองตามปกตินั่นเอง ขั้นตอนต่อไปก็ตามปกตินะคะ คณิตศาสตร์เราก็ยึดตามหลักการไว้ ก็คือเราก็จะบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เอาละ แล้วก็เดี๋ยวครูใส่วงเล็บแยกไว้แบบนี้นะคะ เอาละ แล้วก็อย่าลืมว่าเมื่อเราบวกเข้านะคะ เราก็จะต้องลบหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสองออกไปด้วยนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมพจน์ท้ายนะคะ ของเดิมก็คือลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดใส่วงเล็บไว้ นักเรียนพิจารณาดูนะคะว่า จากวงเล็บบรรทัดแรกมาเป็นวงเล็บบรรทัดสองนั้น เกิดการเพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้าง เอาละค่ะ โอเค มันจะมีอยู่ ห้าพจน์ด้วยกันนะคะ ทีนี้เราก็จะยุบ ในส่วนที่เป็นวงเล็บสีแดงกำลังสองสมบูรณ์นะคะ นักเรียนก็นำมาเขียนเป็น หน้าก็คือ x นะคะ ลบด้วยตัวหลัง ก็คือหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ คือสองพจน์นี้ หนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสองนะคะ จะเป็นหนึ่งส่วนสิบหกมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า แล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วนสองนะคะ นักเรียนก็ เราต้องการทำส่วนให้เป็นสิบหกเหมือนกันใช่ไหมคะ เพื่อมันจะได้บวกลบกันได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณแปดเข้าไปทั้งเศษและส่วน ก็กลายเป็นแปดส่วนสิบหกนั่นเอง อ่า ตัวนี้ครบทุกพจน์แล้ว เอาละค่ะ ทีนี้ก็ดำเนินการต่อไป สองอยู่นอกวงเล็บนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราเขียนไว้เหมือนเดิมยังไม่ทำอะไร เราก็จะจัดการนะคะในสองพจน์ท้าย เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนดูที่ตัวเศษนะคะ ลบหนึ่งแล้วก็ลบแปดจะออกมาเป็น ลบเก้าส่วนสิบหกปิดวงเล็บ ขั้นตอนต่อไป ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนะคะที่เรียกว่าผลต่างกำลังสอง แปลว่านักเรียนจะต้องทำสองพจน์นี้นะคะให้ยกกำลังสองให้ได้ ซึ่งพจน์หน้านะคะในวงเล็บนี้ยกกำลังสองแล้ว เราก็จัดการเก้าส่วนสิบหกนะคะ เราสามารถเขียนได้เป็นสามส่วนสี่ยกกำลังสองทันไหมคะ เอาละทีนี้ก็เป็นผล เอ่อ เป็นกำลังสองทั้งสองวงเล็บแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเขียนเป็น หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง อ่า หน้าคือ x ลบหนึ่งส่วนสี่ ลบด้วยสามส่วนสี่ อีกวงเล็บหนึ่งก็คือ x ลบหนึ่งส่วนสี่ บวกด้วยสามส่วนสี่ นี่คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง อ่า ก็คำนวณต่อไปนะคะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็ดูนะคะ ตัวเศษลบหนึ่งแล้วก็ลบสามเนี่ยจะกลายเป็นลบสี่ส่วนสี่ มันก็ออกมาเป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกจะได้ x ลบหนึ่ง วงเล็บต่อไปนะคะ นักเรียนก็เห็นตัวเศษเนี่ยคือลบหนึ่งแล้วบวกสามนะคะ ก็คือสามลบหนึ่งออกมาเป็นสอง สองส่วนสี่ สองส่วนสี่ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เป็นจำนวนบวกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขียนเป็น x บวกด้วย หนึ่งส่วนสอง โอเค ถึงบรรทัดนี้นะคะ ก็เป็นวงเล็บคูณกัน แล้วก็จัดรูปเรียบร้อยแล้ว อ่า แบบนี้เรียกว่าแยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยวิธีกำลังสองสมบูรณ์ อ่า วันนี้นะคะ ครูก็นำตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ศึกษาทั้งหมด ห้า ตัวอย่างด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากง่ายแล้วก็มาหาระดับยากนะคะ ก็อย่าลืมว่าถ้าเป็นประเภทข้อที่ห้านะคะ ถ้ามันมีสัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้านะคะ เราจะต้องดึงสองออกนอกวงเล็บนะคะ ดึงสองออกนอกวงเล็บ เสร็จแล้วค่อยคูณสองเข้าไป แบบนี้นะคะ ก็จะได้สามพจน์แบบนี้ โอเคค่ะ สำหรับใครที่นะคะ ลืมในเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ นักเรียนก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้ และก็หวังว่าจะช่วยนักเรียนในการเรียนคณิตศาสตร์ได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่ะ ก็ติดตามช่องของครูได้ต่อไปนะคะ ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า เรื่อยๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ